ครูเก๋เชื่อแน่ว่าคุณเองเป็นคนหนึ่งที่อยากจะรวย ไม่มีใครหรอกค่ะที่ไม่อยากจะมีเงิน แล้วก็มีความมั่งคั่งที่สำคัญ อยากจะมีอิสรภาพในชีวิตใช่ไหมคะ คุณคะ แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณเองก็มีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีหรือว่าร่ำรวยได้เช่นเดียวกันค่ะ และเราจะเป็นเศรษฐีได้ยังไง เราก็ต้องทำตัวเลียนแบบเศรษฐีนั่นน่ะสิคะ เศรษฐีเขามีวิถีชีวิตยังไง เศรษฐีเขาใช้ชีวิตแบบไหน ทำไมเขาสามารถประสบความสำเร็จได้ ทุกคนคะ ครูเก๋มีโอกาสได้อ่านบทความอันนึงค่ะ เขาพูดถึงว่าคนที่มีความร่ำรวยหรือว่าเป็นเศรษฐี เขามีนิสัยหรือว่ามีคุณสมบัติอะไรบางอย่างที่มีร่วมกัน หมายความว่าเศรษฐีแทบจะทุกคนมีนิสัยแบบนี้เหมือนกันค่ะ พวกเขาสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวจนสามารถมีความมั่งคั่งทางการเงินได้ โดยนะคะ วิธีการเหล่านี้เขาได้มาจากการที่เขามีการทำงานวิจัยหรือว่าทำการสำรวจค่ะ โดยได้ไปสำรวจเศรษฐีที่มีเงินตั้งแต่ หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐขึ้นไปนะคะ หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ราวๆ สามสิบ ล้านบาทขึ้นไปค่ะ เขาไปดูว่าบุคคลเหล่านี้ที่มีคุณสมบัติพวกนี้ที่เป็นคนรวยหรือเป็นเศรษฐีได้ เขาทำอะไร เขามีนิสัยยังไง และสรุปออกมาทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ คุณมาดูสิคะว่าถ้าคุณลองนำ ห้า ข้อนี้ไปปรับใช้ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะมีนิสัยหนึ่งในห้านี้อยู่แล้ว หรืออาจจะมีมากกว่าหนึ่งข้อ คุณเองก็มีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีได้เช่นเดียวกันค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ เศรษฐีเขาจะมีเป้าหมายและมีการวางแผนที่ชัดเจนมาก สำหรับผู้ที่กำลังสร้างตัว หรือว่าคนที่สร้างตัวเองจนร่ำรวยหรือมีความมั่งคั่ง เขาไม่ได้เกิดมาแล้วก็รวยได้เลย แต่เขาเกิดมาแล้วเขามีการตั้งเป้าหมายและวางแผนที่จะทำให้ตัวเขาเองไปสู่เป้าหมายนั้นได้ วางแผนว่าเขาจะใช้ชีวิตยังไง และที่สำคัญแผนของเขาไม่ใช่แผนธรรมดานะคะ เป็นแผนการที่มีความละเอียดมาก เขาจะรู้ว่าเขาจะต้องมีรายได้เท่าไหร่ เขารู้แม้กระทั่งว่าเขามีรายจ่ายต่อเดือนแค่ไหน และจะต้องเก็บเงินยังไง และนำเงินที่เก็บสะสมไปลงทุนจำนวนเท่าไหร่ และเงินที่ลงทุนจะต้องตอบแทนหรือว่าส่งผลดีให้กับเขาปีละกี่บาท เขาคำนวณสิ่งเหล่านี้ออกมาเป็นตัวเลขทั้งหมดค่ะ ความชัดเจนเหล่านี้แหละค่ะ ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ดังนั้นถ้าตอนนี้ใครที่ยังไม่มีเป้าหมาย ไม่มีการวางแผน คุณต้องเริ่มที่จะตั้งเป้าหมายแล้วนะคะ เพราะว่าเศรษฐีทุกคนเขารู้ละเอียด เขารู้เกี่ยวกับตัวเอง สิ่งที่จะตอบโจทย์ชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดีคือตัวเลขค่ะ ถ้าคุณไม่เคยเขียนอะไรออกมาเลย ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในหัวของคุณ สักวันหนึ่งคุณก็จะลืม หาสมุด อ่า บันทึกมาสักเล่ม หรือบางทีคุณอาจจะโน้ตเป็นบันทึกไว้ในโทรศัพท์ของคุณก็ได้ เขียนออกมาค่ะ ว่าคุณต้องการจะมีรายได้เท่าไหร่ต่อปี และคุณจะหาวิธีการทำเงินจากสิ่งที่คุณต้องการนั้นยังไงได้บ้าง อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ลำดับที่สอง เศรษฐีเขามีการตัดสินใจเลือกวิถีชีวิตที่จะร่ำรวยค่ะ แรงบันดาลใจของคนที่สร้างตัวเองจนร่ำรวย เกิดได้จากแรงผลักดันภายในที่ทำให้เขากล้าที่จะตัดสินใจเลือก เขาเลือกวิถีชีวิตที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง เลือกที่จะใช้ชีวิต เก็บออม เลือกที่จะไปลงทุนแทนการใช้จ่ายส่วนตัว เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เกิดจากความตั้งใจค่ะ พวกเขาสามารถเลียนแบบความ พวกคุณเองก็สามารถเลียนแบบความตั้งใจเหล่านี้ได้ ด้วยการเลือกวิถีชีวิตค่ะ คุณอาจจะเลือกที่จะจ่ายให้กับตัวเองก่อน คำว่าจ่ายให้กับตัวเองหมายถึงว่า คุณต้องจ่ายเพื่อการศึกษา คุณต้องจ่ายเพื่อการพัฒนาตนเอง คุณต้องจ่ายเพื่อการดูแลสุขภาพ คุณต้องจ่ายเพื่ออนาคต และที่สำคัญการจ่ายเพื่อตัวเองนี่แหละค่ะ เป็นช่องทางที่จะสร้างความร่ำรวย เพราะถ้าคุณไม่มีการศึกษา คุณไม่มีการพัฒนาตนเอง คุณไม่มีการเสาะแสวงหาความรู้อยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ โอกาสที่เวลาที่คุณนำเงินไปลงทุน มันก็จะถูกหลอกได้ง่าย คุณคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่า การลด การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องรู้คือคุณต้องศึกษาทุกกระบวนการทุกวิธีการ คุณจะต้องรู้ให้เท่าทันเงินนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม คนที่จะรวยหรือว่าร่ำรวยแล้ว เขามีความรับผิดชอบด้านการเงินของตัวเองค่ะ ความรับผิดชอบในที่นี้หมายถึงว่า ไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่สร้างตัวเขาเองให้ร่ำรวยนั้น พวกเขาจะได้มาจากการที่เขาทำงาน หรือการที่เขาสรรหาสิ่งเหล่านั้นมาด้วยตัวของเขาเอง ด้วยความรู้ ด้วยความสามารถ ด้วยศักยภาพ ไม่ใช่ว่ารอคอยวาสนา ไม่ได้รอคอยให้บุญหล่นทับ หรือไม่ได้มาจากโชคชะตา พวกเขาระลึกอยู่เสมอว่า จะรวยหรือว่าจะจน มันอยู่ที่การกระทำของตัวเองค่ะ พวกเขาพร้อมที่จะศึกเสาะแสวงหาโอกาสใหม่ๆ เร่งสปีดตัวเอง พัฒนาศักยภาพ และที่สำคัญเมื่อมีโอกาสว่านั่นเป็นโอกาสทองที่อยู่ตรงหน้า พวกเขาจะเร่งสปีดความเร็ว และก็คว้าโอกาสทองนั้นมาค่ะ สิ่งหนึ่งก็คือแรงบันดาลใจ พวกเขาเมื่อมีโอกาสร่ำรวยแล้ว เขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น มีแรงบันดาลใจในการผลักดันให้เขาตัดสินใจเลือกวิถีชีวิต คุณถึงได้เห็นไงคะว่า บางคนที่ประสบความสำเร็จและก็มีความร่ำรวย เขาก็ยิ่งมีความร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป เหตุผลเป็นเพราะแบบนี้เองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สี่ เขาจะสร้างความพยายามอย่างต่อเนื่องค่ะ คำว่าสร้างความพยายามอย่างต่อเนื่อง หมายความว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างสม่ำเสมอ คุณอาจจะคิดว่าการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงครั้งหรือสองครั้ง นั่นจะทำให้คุณสามารถมีโอกาสเป็นเศรษฐีได้ ซึ่งผิดแล้วล่ะค่ะ จริงๆแล้ว คุณจะต้องทำบางอย่างอย่างสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอนี่เองที่จะทำให้สามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ บางสิ่งถ้าคุณทำแค่ครั้งเดียว เวลาผ่านเลยไปคุณก็จะลืม แต่สิ่งที่คุณทำต่อเนื่องในทุกๆวัน สิ่งนี้แหละที่จะเป็นการสร้างเม็ดเงินให้กับคุณได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำบางอย่างแล้วประสบความสำเร็จ คุณสามารถทำเรื่องนั้นซ้ำอีก คุณรู้ไหมคะว่าความสำ- ความสำเร็จสามารถที่จะทำซ้ำได้ และก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า เศรษฐีทุกคนเขามีการวางแผนในการทำงานและที่สำคัญเขามีความพยายามมากกว่าคนอื่นค่ะ การทำงานหนักของเศรษฐีก็จะมีบริบทอยู่สองแบบค่ะ แบบแรกคือการทำงานปัจจุบันที่มีอยู่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ ส่วนอีกบริบทหนึ่งก็คือความตั้งใจในการทำงาน เพื่อที่เขาจะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เขาจะได้ขยายขอบเขตความรู้ความสามารถของตัวเองให้กว้างขึ้น อีกทั้งนะคะ เขายังรู้จักที่จะมี connection ด้วย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าคุณเองเป็นคนหนึ่งที่กำลังอยู่ในช่วงที่พัฒนาตัวเอง หรือคุณเองเป็นคนหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จ แต่คุณยังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่กับตัวเอง คุณก็จะประสบความสำเร็จแค่ในลูกของตัวเองเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี connection คุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้เชื่อมต่อไปยังธุรกิจใหม่ๆ เชื่อมต่อไปยังบุคคลหลากหลาย และที่สำคัญ คอน connection นี้แหละค่ะ ที่จะเป็นลู่ทางที่จะทำให้คุณเสาะแสวงหารายได้เพิ่มเติม หาโอกาสในธุรกิจใหม่ๆเพิ่มเติม และในอนาคตเศรษฐีที่เขาประสบความสำเร็จ เขาไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้ ไม่เคยหยุดพัฒนาตนเอง และที่สำคัญนะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาภูมิใจในตัวเอง ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น และก็มีคุณภาพมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเคยเห็นว่าในละครที่คุณดูอาจจะเป็นละครหลังข่าว อาจจะมีคนรวยที่คุณรู้สึกว่าทำไมเขาถึงไม่ดี ทำไมคนรวยถึงจะต้องรังแกคนจน นั่นมันเป็นเรื่องของละครเท่านั้นเอง เพราะว่าละครเขาอาจจะสร้างมาเพื่ออรรถรสใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงถ้าคุณสังเกตดีๆ คุณจะเห็นว่าเศรษฐีทุกคนเขามีการแบ่งปัน เขามีน้ำใจ ยิ่งบางคนมีเงินมากเท่าไหร่ เขาก็จะบริจาค เขาสร้างมูลนิธิ เขาสร้างประโยชน์สร้างคุณค่าให้กับผู้คน สิ่งนี้ยิ่งต่อยอดความมั่งคั่งให้กับเขาค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเองอยากจะมีโอกาสที่จะร่ำรวยหรือเป็นเศรษฐี คุณสามารถนำทั้งห้าข้อนี้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณได้นะคะ หวังว่าคนที่จะมีโอกาสเป็นเศรษฐีคนต่อไปจะกลายเป็นคุณค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชั่น สวัสดีค่ะ